สวัสดีครับ เนี่ยนั่งรถไฟมาตั้ง คืน ใกล้สิเข้าอุดรแล้วครับ เบิ่งวิวข้างทางซะก่อนเนาะ นี่มันหน้าฝน มีต้นหญ้าต้นหยังขึ้นเขียวสกี นี่หน้าแล้งครับ เบิ่งไปเรื่อยครับข้างทาง หลังจาก เป็นโควิดมาเนี่ย รถไฟเพิ่นก็มาเปิด เพิ่นเปิดก็เราก็สิได้มานี่แต่ว่าก็ เวลาเป็นโดนเติบอยู่ มาบ้านก็มากักตัว ก็เลยยังบ่ทันมาพี่น้อง มาจนป่านนี้ ยังเดือนสิงหา ตั้งแต่เดือนสิงหา แงนเบิ่ง ปฏิทินอยู่พี่น้องครับ
ฮอดแล้วครับ สถานีอุดรลงแล้ว พร้อมสิเดินทางไปจุดหมายปลายทางแล้ว นี่สถานีรถไฟอุดร
สถานีอุดรพี่น้อง
แจม
ถึงแล้ว
แตดนะแตด
ไปละบาดนี้ เดี๋ยวลัดตัดตอน ออกจากตัวเมือง แล่นนำทางที่ลีสุดีซะก่อน โอ้รถลูกชาย มาแล่นนำทางว่าซั่น บ่ทางเส้นนี้เป็นทางลัดออกจากอุดรไป บ้านนี้พี่น้องไปบ้านดุงนั่นล่ะแต่หั้นบ่ไปเส้นหลัก แล่นลัด บ่รู้เส้นทางก็เลยมีคนนำทาง แล่น ยอกยอกมานี่ล่ะพี่น้อง มาเที่ยวนี้ก็ สิฮอดบ้านขี่รถตั้ง4คัน คันแรกก็คือรถไฟพี่น้อง คันที่สองคันที่เห็นขับอยู่นี่ล่ะ Honda Sumo นี่ล่ะ ส่วนคันที่สามนั่นน่ะ ไปเปลี่ยนกันกับ ที่ลูกชายขับอยู่ข้างหน้าเนี่ย คันต่อหน้าเนี่ยเวฟข้างหน้านี่เวฟ Honda เวฟ เพราะว่าเสียวคันเวฟ ไปให้คนอยู่บ้านใช้ เที่ยวคันนี้ให้ลูกชายคนนี้ใช้อยู่ มอ ราชภัฏอุดร สามพร้าว แต่สามพร้าว ผ่านมาแล้วล่ะ ก็นำทางมาเรื่อยๆ ที่นี่ คนอยู่อำเภอบ้านดุง โทรบอกว่าเอาเวฟมาให้แล้วมาเปลี่ยนเอากระบะเมียบ้านว่าซั่น แต่ละคันที่สี่คือรถกระบะ เอาเบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง เพราะว่าระยะทางก็ไกลเติบ ผมก็สิย้อนลัดตัดตอน เป็นช่วงๆเป็นตอนๆไป เอาเดี๋ยวเลยบ่ได้มันมีหลายคลิปมาต่อกันอยู่นี่ มีแต่รถแล่นซื่อดอกละว่า แต่ช่วงรถปิกอัพ แบตเบิดพี่น้องบ่ได้ถ่าย ตอนขับเวฟก็บ่ได้ถ่ายแบตเบิด นี่ละ ตั้งแต่ช่วงเป็นโควิดมาครั้งแรก ในช่วงนี้ที่ ได้มาบ้าน แต่ก็เอารถมอไซค์มาให้เขา ก็ได้ขึ้นรถไฟมา ส่วนรถส่วนตัวก็เอาถิ่มไปบ้านพี่น้องมีคนเบิ่งอยู่บ้านบ่ละเอามา เบิ่งดูแลก็อยู่พี่ก็มีแต่แนวใส่ใจ จอดข้างทางก็ได้เสียเงิน บ่เสียเขาก็บ่ให้จอด ไปจอดหม่องบ่เสียเพิ่นตำรวจล็อกล้อ นี่ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้สิหม่องเปลี่ยนรถคันนั้นแล้ว เลี้ยวเส้นทาง นี่แหละพี่น้อง ถึงจุด เข้าทรงแล้ว แต่ว่าข้างหน้าก็สิ ไปเองละบาดนี่ขี่เว็บเปลี่ยนกันล่ะครับ ก็คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย